ยังคงอยู่กันที่เรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่สหรัฐมีงานจัดแสดงเทคโนโลยีระดับโลก CES สองพันยี่สิบสี่ มีบริษัทยักษ์ใหญ่มารวมตัวแสดงผลงานที่เตรียมออกสู่ตลาดให้เราได้สัมผัสและใช้งาน คุณธรณินทร์ได้รวบรวมสิ่งที่เกิดขึ้นในงานนี้ที่จะเป็นแนวโน้มของเทคโนโลยีในอนาคตอันใกล้ครับ
ทุกๆต้นเดือนมกราคมของทุกปีที่นครลาสเวกัสของสหรัฐ มีงานใหญ่ระดับโลกที่ได้เห็นนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาเปิดตัวในงานนี้ Consumer Electronics Show หรือ CES สองพันยี่สิบสี่ งานที่ถูกจับตามากที่สุดในแต่ละปี บริษัทด้านเทคโนโลยีใช้เวทีนี้เปิดตัวผลงานต้นแบบที่อาจพัฒนาออกสู่ท้องตลาด และจะมาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอีกไม่นานครับ นวัตกรรมล่าสุดตั้งแต่อุปกรณ์ขนาดเล็กไปจนถึงรถยนต์ที่ออกแบบใหม่ ดึงดูดให้ผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีเข้ามาเยี่ยมชมตลอด สี่ วันของการจัดงาน หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของ CES ปีนี้คือนวัตกรรมจอโทรทัศน์ที่ทำให้ลืมทีวีในรูปแบบเดิมๆไปได้เลยครับ สองบริษัทใหญ่จากเกาหลีใต้ประชันผลงานจอทีวีแบบโปร่งใสเหมือนกับกระจก มองทะลุไปอีกด้านได้ ที่สามารถเลือกให้ด้านหลังทึบกลับไปเป็นทีวีแบบที่คุ้นเคย มีความคมชัดระดับสูง ซึ่งบริษัท แอล จี ใช้เทคโนโลยี โอ แอล อี ดี ขณะที่บริษัท Samsung ชูเทคโนโลยี Micro แอล อี ดี หรือจะเป็นจอทีวีแบบไร้สายมีแบตเตอรี่ในตัว ถอนและติดตั้งได้อย่างง่ายดาย บนผนังหลากหลายพื้นผิว พร้อมระบบจดจำใบหน้าติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ใช้ และสำหรับใครที่สนใจทีวีแบบพับได้ กางออกมาเป็นจอขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นิ้ว ความคมชัดระดับ โฟร์ เค พัฒนาโดยบริษัทในออสเตรเลีย เบื้องต้นราคาอยู่ที่ สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบๆ เจ็ด ล้านบาทครับ ในยุคที่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ อี วี กำลังเติบโตและมีผู้ใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆ CES สองพันยี่สิบสี่ เป็นพื้นที่ที่บริษัทรถยนต์เปิดตัวรถต้นแบบดีไซน์ล้ำสมัย และตอบโจทย์กับกระแสรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบัน ซึ่งคึกคักมากเลยทีเดียวครับ บริษัทรถจากญี่ปุ่นเปิดตัวรถ อี วี สอง รุ่นใหม่ที่พยายามนำเสนอการออกแบบรูปลักษณ์ที่แปลกใหม่ มีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ระบบเชื่อมต่อภายในรถ พร้อมชูประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นจุดที่หลายแบรนด์แข่งขันกัน เตรียมจำหน่ายในสหรัฐอีก สอง ปีข้างหน้า ขณะที่รถยนต์ไฟฟ้าขยายตัวสู่รูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น เช่นในรูปแบบรถกระบะที่บรรทุกสิ่งของด้านหลังได้ บริษัทในเกาหลีใต้นำเสนอรถพลังงานไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานได้ จากรถยนต์โดยสารเป็นรถตู้ หรือจะเป็นรถกระบะก็ได้ครับ นอกจากนี้ยังมีรถบ้านพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีระบบอัจฉริยะภายใน ปรับห้องได้ตามการใช้งาน ชาร์จไฟหนึ่งครั้งใช้งานนอกสถานที่ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ บริษัทรถยุโรปดึง เอ ไอ มาช่วยทำงานร่วมกับระบบภายใน ซึ่งมีความซับซ้อนมากขึ้น เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะคล้ายระบบในสมาร์ทโฟน สามารถโต้ตอบกับเราได้ และเชื่อมโยงกับการใช้งานบางอย่างของรถ ปัญหาการจอดรถเข้าช่องจอดที่แคบอาจจะหมดไปครับ เมื่อมีระบบล้อที่เรียกว่า Crab Walk หรือเดินแบบปู ปรับการเคลื่อนไหวของรถเป็นแนวขวางได้ ไม่ต้องหักพวงมาลัยกันหลายๆรอบครับ วิ่งบนถนนอาจจะธรรมดาไป บริษัทจากจีนส่งรถต้นแบบที่กางใบพัดบินได้มาโชว์ในงาน เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อย เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ กำลังขยายตัวสู่การทำงานที่หลากหลายมากขึ้น เช่นจับปากกาเขียนจดหมายด้วยลายมือ และสร้างเนื้อหาที่ต้องการเขียนได้ กระจกที่ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต โดยตรวจสอบใบหน้าในช่วงเวลานั้นๆ หรือรองเท้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพนักงานในคลังสินค้า Moonwalkers ชื่อคล้ายกับท่าเต้นของนักร้องในตำนาน ไมเคิล แจ็กสัน ส่วนหุ่นยนต์ยกขบวนมาโชว์ความสามารถที่หลากหลายเช่นกันครับ ทั้งหุ่นยนต์ช่วยนวดผ่อนคลาย หุ่นยนต์ที่สามารถโต้ตอบกับมนุษย์เหมือนเป็นเพื่อนคลายเหงา หุ่นยนต์ที่ช่วยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในบ้านคอยให้อาหารและยังถ่ายรูปได้อีกด้วย ในงานยังมีโซนของบริษัทสตาร์ทอัพแสดงผลงานที่น่าสนใจเพื่อตอบโจทย์การทำงานที่หลากหลาย งานที่ขึ้นชื่อว่าเดินชมวันเดียวก็เก็บได้ไม่ครบครับ ซี อี เอส เปรียบเสมือนภาพของเทคโนโลยีที่เข้ามาอยู่ใกล้ตัวเราในอนาคต บริษัทส่วนใหญ่ต้องการนำเสนอนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นมา เพื่อบ่งบอกว่าอีกไม่นานสิ่งเหล่านี้กำลังมีบทบาทสำคัญกับชีวิตของเรา ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน